ขอบคุณ fan art สวยๆจากน้องทั้งสองคนด้วยนะครับ น้องเนทาโร่นะครับ วาดรูปแม่ก้าในร่างคนมานะฮะ เป็นสาวสวยแบบว่าสวยมากอ่ะ ให้พี่เสียตังค์ซื้อพี่ก็ยอมนะ และน้องดิวเลสนะครับ ก็วาดรูปที่พี่พีลง dungeon ทูดอนนะครับ แบบว่าวาดมาสลอนเลย <laughs> เหมือนตอกย้ำกันนะ และอีกคนนะครับ ต้องขอบคุณน้องกรวีนะครับ ที่ donate ช่วยพี่พีซื้อคอมพิวเตอร์นะครับ ขอบพระคุณมากมายนะ เป็นกำลังใจมากมายเลยครับ โอเค ไปดูคลิปกันเลย สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโรมาพาตะลุย <laughs> วันนี้นะครับ เราไม่ได้มาจับตัวอะไรโหดๆนะครับ วันนี้พี่ตั้งใจนะครับ จะพาน้องๆนะครับ ไปรู้จักกับนครใต้พิภพนะครับ <laughs> แหมเรียกอย่างเท่เลยใช่ป่ะ มันก็คือถ้ำใต้น้ำนะครับ น้องหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าในเกม ARK ของเรานะครับ มันมีถ้ำใต้น้ำอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ครบทุกคนหรอกที่จะรู้ว่ามันมีทั้งหมดนะครับ 12 ถ้ำเลยนะครับ พี่จะพาไปดูทั้ง 12 ถ้ำเลยนะครับ พร้อมพิกัดตำแหน่งเลยว่าให้น้องนะครับ สามารถไปหาได้เองเลยเผื่อว่าน้องคนไหนนะครับ แบบว่าอยากปลีกวิเวกอยู่คนเดียวนะครับ อยากต้องการความสงบนะครับ หรือว่ามีไอเดียเก๋ๆอะไรที่จะไปทำในถ้ำใต้น้ำก็ได้นะ เพราะว่ามันสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างหรือว่าอยู่อาศัยในนั้นได้เลยนะครับ
Okay.
พี่มีแผนที่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตำแหน่งต่างๆอ่ะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้เลยตอนนี้เลย ปิ้ง โอเคนะ ส่วนอีกอย่างที่สำคัญนะครับ น้องควรจะ craft เป็น GPS ตัวนี้นะฮะ เนี่ย GPS ตรง taskbar เนี่ยเห็นปะเรียกว่า taskbar ปะ hotbar นะ เรียกว่า hotbar นะครับ ตรงนี้เห็นปะมันจะบอกตำแหน่งที่ชัดเจนนะครับ เกี่ยวกับลองลิจูดลัติจูดอ่ะ เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เพื่อที่เวลาเราไปหาถ้ำนะครับ มันก็จะง่ายขึ้นนะ อ่ะ ไปกันครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ถ้ำแรกเลยเนาะ โอเคครับผม ตอนนี้นะครับ พี่อยู่ที่หน้าถ้ำแห่งแรกกันนะครับ ถ้ำนี้นะครับ ถ้าตามแผนที่ที่พี่ได้มานะครับ พิกัดจะอยู่ที่ 83/10 นะครับ ตอนนี้นะครับ พี่จะอยู่ทางด้านซ้ายล่างของแมปนะ ถ้ำนะครับ มันจะมี3ขนาดก็คือขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่นะครับ ถ้ำนี้จะถือว่าเป็นถ้ำขนาดกลางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ นี่นะครับ ทางเข้าถ้ำจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้น้องสังเกตอ่ะ มันจะเป็นภูเขาที่มีโพรงเข้าไปนะครับ นี่แบบนี้นะ ตำแหน่งที่พี่เจอนะครับ เป็น 83/11 อะนะ คือมันจะแบบคาดเคลื่อนนิดๆหน่อยๆนะครับ ให้น้องพยายามวนดูแล้วกัน ถ้าน้องไปปุ๊บแล้วเห็นภูเขาใต้น้ำลูกนั้นนะครับ อยู่ตรงบริเวณที่ตำแหน่งบอกพอดีอ่ะ ให้ลองวนดูรอบๆตีนเขานะครับ มันจะมีทางเข้าอยู่นะครับ หาไม่ยากนะครับ ถ้าเรามาประจำจะหาไม่ยากเนาะ อ่ะ เข้าไปดูข้างในครับ บรรยากาศเป็นยังไง จะหลอนขนาดไหนนะฮะ ไปทางไหนวะ เฮ้ย ทางไหนวะ ถึงแล้ว ปึ๊บ เอ๊ะ ถึงแล้ว นี่ครับผม เป็นไงบรรยากาศนะครับ วังเวงปะ <laughs> อันนี้นะครับ คือสำหรับน้องที่แบบว่าอาจจะเล่น PVP เนาะ เป็นแหล่งแบบว่ากบดานก็ดีนะฮะ หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะ ทรัพยากรที่มีอยู่ในถ้ำนะครับ ก็จะมีทั้งแบบว่าเปลือกหอยไข่มุกนะฮะเนี่ยเปลือกหอยไข่มุกก็เยอะเลยนะ น้ำมันนะครับ แล้วก็คริสตัลนะครับ จะมีอยู่3อย่างนะ จริงๆก็4อย่างแหละ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันจะ drop หินด้วยนะครับ เวลาเราฟันมันนะ
Okay.
นี่นะครับกว้างอยู่นะน้องนะ นี่ มาสร้างบ้านอยู่ได้เลยนะครับ เนี่ย เปลือกหอยก็เยอะนะครับ ใครไม่ได้ว่าจะมาสร้างบ้านก็มาเก็บทรัพยากรก็ได้นะครับ อันนี้คือที่แรกเนาะ นี่มันวนหากันเลยนะเนี่ย ใช่ปะ ใช่สิ นี่ใช่ครับผมวนหากันเนี่ยเห็นปะพี่กลับมาทางนี้ละ โอเคนี่นะครับบรรยากาศภายในถ้ำก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ มันก็คือถ้ำดีๆนี่แหละ มันก็คือถ้ำแหละไม่มีอะไรหรอก <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปถ้ำถัดไปเลยนะครับ ไป เฮ้ยลืมเก็บคบเพลิง เอาคบเพลิงก่อนเดี๋ยวไม่มีใช้ ต่อมานะครับถ้ำที่2นะครับ พี่เจอแล้วนะครับ ตามตำแหน่งจะบอกว่า 91/14 นะครับ เนี่ยมันจะมีทางเข้าแบบนี้เลยนะ เหมือนประตูเลยเนาะ เข้าไปเลยครับผม ถ้ำนี้นะครับ เป็นถ้ำขนาดเล็กนะครับ small cave นะฮะ ไปกัน ทางขึ้นอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า ปึ๊บ ขึ้นมาแล้ว อันนี้ถ้ำขนาดเล็กนะครับ เดี๋ยวเอาคบเพลิงดีกว่าจะได้เห็นชัดกว่านี้นะ ถ้ำนี้นะครับ เหมือนจะไม่มีไอ้นั่นอะเรียกว่าอะไรวะ ไม่มีเกาะกลางอะเมื่อกี้เรามีเกาะกลางเนาะ สามารถวิ่งอ้อมได้นะครับ แต่อันนี้ไม่มีเนาะ แบบนี้ก็ดีนะครับ พี่ว่ามันโล่งๆดี อันนั้นมันแบบมันทึบๆไปหน่อยอะพี่ว่า มันมีความคล้ายๆกันอยู่นะครับ แต่ถ้ำนะถ้ำนะ มองไปข้างล่างก็สวยดีนะพี่ว่านะเนี่ย เอาไปเลี้ยงปลาได้เนาะ เลี้ยงปลาอะไรนะ ปลา angler อะน้องเนาะ ปลา angler มันก็จะสว่างใช่ปะ พี่อยากรู้เว้ย น้องก็ต้องอยากรู้แหละว่ามัน request สัตว์ได้ไหมเดี๋ยวพี่ลองดูนะ สามารถ request สัตว์ได้ไหมลองดูดิ พี่จะลอง request บอนโต้เลยแล้วกัน เฮ้ย request ได้วะน้อง request บอนโต้ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเอามาเนี่ยพี่กลัวมันตายนะ เพราะฉะนั้นพี่ขอยกเลิกนะครับ cancel ไปนะ อ่ะ request สัตว์ได้นะครับ เรา request สัตว์มาไว้ในนี้ก็ได้นะครับ เผื่อว่า เราแบบว่าจะเอามาผสมพันธุ์ในนี้เนาะ มันก็เหมาะสำหรับพื้นที่ผสมพันธุ์เหมือนกันนะ ไม่ต้องทำแบบว่าประตูมากมายอ่ะ แบบมันแคบอยู่แล้วอะเนาะ โอเค ถ้ำที่2ผ่านไปเนาะ ตำแหน่งนะครับ 91/14 นะครับ ตรงนี้นะ อยู่ใกล้ๆกับถ้ำแรกอะแหละ อ่ะ ต่อไปเป็นถ้ำที่3นะครับ ไปกัน ปู๊โอเคครับ มาถึงถ้ำที่3นะครับ ตำแหน่งของถ้ำนี้นะครับ จะอยู่ที่ 90/36 นะครับ ถ้าเราอยู่บนน้ำแบบสูงๆแบบนี้ไม่ได้อยู่แบบก้นทะเลนะครับ ก็ให้มองก็ได้เนี่ย ก็เดาว่าอันนี้นะครับ เนี่ย ภูเขาลูกนี้นะครับ น่าจะเป็น 90/36 อย่างที่บอกนะครับ ใช่นะครับ 91/36 แสดงว่าเป็น ภูเขาลูกนี้แน่นอน เรียกว่าภูเขาเรียกว่าอะไรวะ โขดหินเหรอ โขดหินขนาดใหญ่แล้วกัน เราก็ไปวนดูตีนเขานะครับ ว่ามันทางเข้าอยู่ตรงไหนเนาะ ไปวนดูกัน อยู่ตรงไหนเนาะ นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า ใช่ด้วยน้องนี่ เจอเลย นี่ โอเคเจอแล้วครับถ้ำที่3นะ ถ้ำนี้เป็นถ้ำขนาดน่าจะเป็นขนาดกลางหรือเปล่า น่าจะเป็นมีเดียมนะครับถ้ำระดับนี้ ก็ไม่แตกต่างจากเดิมเลยเนาะ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับก็มา เลือกเอาแล้วกันว่าใครอยากอยู่ถ้ำไหนนะถ้ำนี้แบบอุ๊ยอะไรวะน่ะเหมือนมีอะไรปลิวมาเฮ้ยอะไรวะน่ะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย ปลาไหลไฟฟ้า ปลาไหลไฟฟ้ามาได้ไงวะ ตายหมดแล้วด้วยสงสัยมันแบบ ผุดน้ำขึ้นมาเนาะฟันแม่งเลย ได้เนื้อปลามากินนะฮะ แต่จริงๆอะบางทีพี่เข้ามานะครับพี่ก็เจอไอ้ตัวนั้นด้วยอะแมงป่องทะเลนะกุ้งมังกรอะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเฮ้ยมัน drop อะไรด้วยวะเนี่ย เพราะมัน drop ของด้วยนี่ว่ะ ไม่เอาหรอกมีแต่หอกาก โอเคครับผมถ้ำที่3ผ่านไปเดี๋ยวถ้ำหน้านะครับพี่จะลอง request ไอ้นั่นดูปลา angler นะครับมาไว้ตรงในถ้ำดูนะดูว่ามันจะสว่างแค่ไหนนะครับไปเจอกันที่ถ้ำที่4นะครับเพราะถ้ำที่4มันจะเป็นถ้ำขนาดใหญ่อยู่
Okay.
ไปเจอกันครับโอเคครับตอนนี้นะครับพี่ก็อยู่ที่ถ้ำที่4แล้วนะครับซึ่งเป็นถ้ำขนาดใหญ่เลยแหละอันนี้เป็นถ้ำขนาดใหญ่นะครับซึ่งดูแล้วมันก็กว้างขวางเลยนะน้องนะเนี่ยมันโคตรกว้างเลยนะ แล้วพี่ก็ลอง request ปลา angler มานะครับปลา angler อยู่ใต้น้ำเนี่ยพี่ request มาแล้วนะครับจะมาดูว่ามันสว่างดีไหมนะซึ่งพี่ว่ามันก็สว่างเลยแหละแต่สำหรับพี่นะสำหรับพี่พี่ว่ามันแสบตาว่ะปลา angler เนี่ย เพราะฉะนั้นเราสร้างเป็นไฟนีออนดีกว่าหรือเป็นคบเพลิงดีกว่ามันน่าจะแบบว่าดูสบายตากว่านะครับ เนี่ยไฟนีออนมันดูสบายตากว่าปลา angler มันแสบตาว่ะเนาะแต่ตรงนี้นะครับเหมาะมากเลยอะเหมาะมากที่จะสร้างบ้านนะครับ พิกัดตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ 91/70 มั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะ พี่ก็จำไม่ได้นะครับว่าพิกัดแน่นอนมันอยู่ตรงไหนเนี่ยแต่ว่าพิกัดที่พี่ยืนอยู่ตอนนี้นะครับ คือ 91/69 นะครับ โอเคถ้ำที่4จะเป็นประมาณนี้นะครับกว้างขวางใหญ่โตมากเลยนะแล้วถ้าพี่จะพาไปดูทุกถ้ำมันจะเป็นแบบการน่าเบื่อไปเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเหมือนกันทุกถ้ำเลยอะน้องต่างกันแค่ขนาดนะครับ เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าเดี๋ยวพี่จะพาน้องนะครับไปดูถ้ำแถวแถวแมปหิมะดูแล้วกันว่ามันแตกต่างหรือเปล่า
Okay.
ตรงนี้นะครับที่พามาเนี่ยมันคือถ้ำแถบล่างทั้งหมดเลยทั้งแถบพื้นที่สีเขียวนะครับเดี๋ยวลองพาไปดูแถบพื้นที่สีขาวดูว่าถ้ำนะครับมันอาจจะเป็นถ้ำน้ำแข็งก็ได้นะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกสัก2ถ้ำแล้วกันเนาะเพราะเดี๋ยวคลิปมันจะน่าเบื่อเกินไปแล้วกันพามาดูที่เดิมๆอ่ะมันเหมือนพามาดูที่เดิมเลยเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอที่แบบหิมะเลยแล้วกันเนาะ
Okay.
ไป โอเคครับตอนนี้นะครับพี่อยู่ในตำแหน่งของถ้ำที่จะพาน้องดูเป็นถ้ำที่5แล้วนะครับตำแหน่งนี้นะครับจะเป็นตำแหน่งของแมปหิมะเลยนะครับอยู่ใต้ถ้ำสกายลอดนะตรงนี้นะครับตำแหน่งที่ระบุใน GPS นะครับจะอยู่ที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวนึกก่อนจำไม่ได้วะ10 21นะครับตำแหน่งที่10 21นะจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยมันอยู่บริเวณนี้มันน่าจะเป็นเขาลูกนี้นะครับเดี๋ยวเราไปวนดูตีนเขากัน วันนี้พี่น่าจะพาดูแค่5ถ้ำนี้แหละเนาะเพราะว่าแต่ละถ้ำนะครับพี่รู้สึกว่ามันคล้ายกันมากเลยนะครับเอ้ยเหมือนจะเจอเลยนะเนี่ยนี่ไงนี่ไงทางเข้าใช่ปะ ใช่เดี๋ยวนี่ไงเจอแล้วเป๊ะเลยนี่หว่า เนี่ยน้องมันเหมือนกันหมดเลยอะไม่ว่าจะเป็นถ้ำหิมะหรือว่าจะเป็นถ้ำ ไอ้แมปพื้นที่สีเขียวนะครับ ถ้ำนี้นะครับจะเป็นถ้ำขนาดใหญ่นะครับเป็นถ้ำขนาดใหญ่เลยมันก็ใหญ่จริงๆแหละแล้วรู้สึกว่ามันเรียบกว่าถ้ำที่แล้วด้วยแหละมันเรียบกว่านะเนี่ย เฮ้ยอะไรมันกระเด็นกระดอนกันเลยเฮ้ยนะ มันมาเกยตื้นตายกันหมดเลยเว้ยเฮ้ย ปลาไหลไฟฟ้านะ เอาเขาไป โอเคนะครับนี่แหละเป็นประมาณนี้นะครับพามาดูถ้ำเนาะ ก็ที่เหลือนะครับพี่เชื่อว่าน้องค้นหาเองได้อยู่แล้วนะครับก็ครับ GPS มาแล้วกันแล้วก็มาตามตำแหน่งที่พี่บอกแล้วกันนะครับมาเลือกดูว่าฉันอยากจะอยู่ถ้ำไหนนะมาลองเป็นมนุษย์ถ้ำดูนะครับมาติดถ้ำดูเพื่อจะดีนะ <laughs> เฮ้ยอะไรวะน่ะ ปลาไหลตายแล้วเหรอ ไอ้พวกนี้มันโง่จริงหรือเปล่าวะ มันขึ้นมาตายกันทำไมวะบ้าๆบอๆไอ้พวกนี้เนาะ อ่ะโอเคครับผมก็สำหรับรายการโลมาพาตะลุยนะครับวันนี้พี่ก็ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวพี่ <laughs> แล้วเดี๋ยว โอเคครับผมสำหรับรายการโลมาพาตะลุยนะครับพี่ก็ขอจบรายการไว้เท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิฟต์ โอเคครับผมสำหรับรวย โอเคครับสำหรับรายการโลมาพาตะลุยนะครับก็ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันทำที่เหลือนะครับพี่เชื่อว่าน้องหาอะไรเองอยู่แล้วนะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์แผนที่นะครับสำหรับพิกัดของถ้ำแต่ละถ้ำไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกันนะโอเคแล้วเจอกันใหม่ EP ถัดไปสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับวู้ฮู้